เว็บไซต์ AutoThailand ขอต้อนรับเข้าสู่การทดสอบ Porsche 718 Boxster ใหม่ Porsche ประเทศไทย โดยบริษัท เอ เอ เอส Auto Service ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Porsche แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดกิจกรรมให้ร่วมสัมผัสสมรรถนะของรถยนต์ Porsche ณ ลานอเนกประสงค์กรมทหารราบพิเศษรักษาพระองค์ สมรรถนะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามกันได้เลยครับ เจ็ดหนึ่งแปด Boxster ใหม่ ภายนอกได้รับการปรับดีไซน์ ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ฝากระโปรงด้านหน้าใหม่ รวมถึงกระจกหน้า หลังคาผ้าใบแบบใหม่ ที่มีการเสริมความแข็งแรงจากโครงอลูมิเนียม ขนาดตัวรถที่ไม่ใหญ่นัก และยังคงเอกลักษณ์ความเป็นสปอร์ต roadster อย่างลงตัว ภายใน เจ็ดหนึ่งแปด Boxster ใหม่ ปรับให้ดูทันสมัย รองรับการใช้งานฟังก์ชันได้อย่างครบครัน แต่ยังคงความเรียบหรูด้วยชุดมาตรวัดใหม่ แสดงข้อมูลได้ชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตแบบรุ่น เก้าหนึ่งแปด Spider ที่มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่อยู่ที่ตัวพวงมาลัย ส่วนที่คอนโซลกลางนั้นจะมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สามารถรองรับ Apple CarPlay ทำให้สามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดาย Porsche 718 Boxster ใหม่ มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบวางกลาง พร้อมเทอร์โบชาร์จ ให้กำลังสูงสุด สามร้อย แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบ แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันห้าร้อย รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ พี ดี เค เจ็ด สปีด และระบบช่วยการขับขี่ต่างๆจาก Porsche ช่วงทดสอบ Porsche 718 Boxster ใหม่ กับทีมงาน AutoThailand เริ่มรอบแรกด้วยการนั่งเป็นผู้โดยสาร โดยมีทีมงาน Porsche ขับพาดูลายสนาม และแนะนำข้อมูลการขับขี่ จากความรู้สึกที่ได้นั่งเป็นผู้โดยสารนั้นรู้สึกว่าห้องโดยสารภายในมีความเรียบหรู แต่ก็ยังให้ความสะดวกสบายกว้างขวาง ในแบบรถสปอร์ต roadster สองที่นั่ง ที่ยังรู้สึกถึงความคล่องตัว และพละกำลังแรงดึงในช่วงที่ผู้ขับขี่เร่งทำความเร็วออกไป ส่วนรอบที่สอง ทีมงาน AutoThailand เปลี่ยนมาเป็นผู้ขับขี่ทดสอบ เริ่มด้วยการขับขี่ในโหมด normal ความรู้สึกแรกที่เหยียบคันเร่งออกตัวไป สัมผัสได้ถึงพละกำลังแรงดึงจากเครื่องยนต์ สี่ สูบเทอร์โบของ Porsche ที่เรียกว่ามีขนาดเล็กลงกว่าเดิม แต่ยังคงสมรรถนะที่ดีเหมือนเดิม ขับตรงไปจะเจอไพลอนวางดักไว้ ให้หักหลบซ้ายขวาที่ตั้งไว้แบบแคบพอสมควร แต่ด้วยระบบช่วงล่างของ เจ็ดหนึ่งแปด Boxster ใหม่ ที่ถูกปรับเซตมาในแนวสปอร์ตอยู่แล้ว จึงให้ความคล่องตัว ตรงต่อไปจะเป็นการขับขี่หลบหลีกไพลอนแบบสลาลอม ซึ่งทำให้ได้สัมผัสกับการปรับเซตพวงมาลัยที่มีความแม่นยำ น้ำหนักการควบคุมกำลังดี เมื่อบวกกับพละกำลังเครื่องยนต์ที่มีมาอย่างเหลือเฟือ ก็สามารถขับขี่ได้อย่างสนุกและคล่องตัว ขับวนซ้ายไปอีกฝั่งหนึ่งของสนาม จะมีเส้นทางตรง ให้ขับตรงเข้าไป จะมีการวางไพลอนให้หักหลบขวาซ้าย แล้วจึงเร่งทำความเร็วออกไป และวนกลับไปเริ่มต้นที่เดิม เรียกว่ายังให้การขับขี่ที่มั่นใจ การควบคุมการขับขี่ ระบบช่วงล่างที่แน่นหนึบ แต่ไม่แข็งกระด้าง ที่แม้ถ้าเราขับขี่ด้วยความเร็วเกินไป ในช่วงที่ต้องหักหลบไพลอนสิ่งกีดขวาง ก็จะมีระบบช่วยการขับขี่ของ Porsche คอยควบคุมการทรงตัว ให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัย วนกลับมาขับขี่รอบที่สอง ด้วยการขับขี่ในโหมด Sport Plus ซึ่งโหมดนี้จะมีการปรับการควบคุมพวงมาลัย ให้มีความกระชับหนักตึงมือ ตามรอบความเร็ว ช่วงล่างก็จะมีการปรับแข็งขึ้น ให้การทรงตัวที่ดี เรียกว่าในช่วงหักหลบสิ่งกีดขวาง อาการโยนตัวน้อยลงอย่างชัดเจน รวมถึงพละกำลังที่ตอบสนอง อัตราเร่งทำได้อย่างรวดเร็วขึ้น อีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือเรื่องระบบเบรกที่ถูกปรับเซตมาอย่างลงตัว สามารถรองรับกับพละกำลังที่ถูกส่งออกมา และชะลอหยุดความเร็วได้อย่างมั่นใจ โดยไม่เสียการทรงตัว ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Porsche 718 Boxster ใหม่ รถสปอร์ต roadster แบบ สอง ที่นั่ง ที่มีขนาดกำลังดี รูปโฉมเป็นเอกลักษณ์ พร้อมทั้งหลังคาผ้าใบที่เปิดปิดด้วยไฟฟ้า เครื่องยนต์เทอร์โบวางกลาง ระบบช่วงล่างที่มีสมรรถนะแบบเกินตัว สามารถขับขี่ได้อย่างสนุกและมั่นใจ ด้วยค่าตัว เจ็ดจุดสอง ล้านบาท กับการดูแลจากผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จากบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัด เรียกว่าเป็นอีกทางเลือกที่คุ้มค่ากับรถสปอร์ต roadster สักคัน ที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายครับ